สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้อยู่กับรายการแอดหมูออนทัวร์ฮะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐนะฮะกับอาคารสนับสนุนการรักษา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับใครบางคนคนหนึ่งฮะที่เป็นสิ่งที่บอกได้ฮะว่ากรุงเทพมหานครของเราให้โอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียม และเราจะทำให้เมืองเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนจริงๆครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอาละแขกรับเชิญเป็นใครมาจากไหน รบกวนแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภานุวัฒน์พลาเลิศนะครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ สังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครครับ
พี่ชื่อเล่นว่าอะไรนะครับพี่
พีครับผม
พี่พีนะฮะ พี่พีเนี่ยเป็นคนที่ ร่างกายอาจจะไม่เท่าเรานะฮะ แต่ไม่ใช่ตั้งแต่เกิด เพิ่งมาเป็น และสุดท้ายเนี่ยพี่พีเขาไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ครับพี่
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นลูกจ้างเหมาครับ
ครับก่อนหน้านี้ ครับ
อยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับผม
ครับ
ก็จะทำงานเกี่ยวกับด้านพัสดุครับ เป็นจัดซื้อจัดจ้างเหมือนกันนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับกรุงเทพมหานครก็เปิดโอกาสให้ผู้พิการนะได้มีโอกาสที่จะมาสอบบรรจุเป็นข้าราชการครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาสอบแล้วก็ได้เข้ามาบรรจุครับผม
พี่พีฮะพี่พีช่วยเล่าตั้งแต่วันที่มันเปลี่ยนผัดชีวิตตัวเองเนี่ย การทำงานในชีวิตเนี่ย เราเริ่มต้นยากหรือง่ายยังไงพี่
ครับสำหรับบริษัทแรกที่ทำก็จะทำอยู่ที่บริษัทของ AIS นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็น call center ครับ แต่ว่าระหว่างทางก่อนที่จะเข้ามาทำงานได้ครับในช่วงของการฟื้นฟูจิตใจด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนปกติที่เดินได้มาก่อน พออุบัติเหตุเราไม่สามารถเดินได้ มันก็ทำการฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับ
แล้วอะไรคือจุดฟื้นฟูของพี่ที่ทำให้มันกลับมาฮิวได้ถึงทุกวันนี้พี่
ส่วนหนึ่งสำคัญเลยคือมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วว่าแบบ เราอยู่อย่างนี้ต่อไปอะอนาคตเราก็คือก็อยู่ได้เท่านี้ครับแต่ถ้าเราแบบว่าลอง เราไม่กังขาในตัวเองครับคือเราคิดว่าเราต้องทำได้พยายามออกมาเรียนก่อนครับพอได้เริ่มเรียนแล้วก็ได้ไปเจอกับเพื่อนๆมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตว่าแบบเขาก็จะมีเทคนิคต่างๆที่เหมือนว่าคนที่เขาเป็นมาก่อนเราก็แนะนำให้ครับ
แล้วที่พี่บอกว่าเรียนนี่คือเรียนอะไรครับพี่
ตอนนั้นผมไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับเป็นคณะรัฐศาสตร์ก็ไปเรียนตามปกติครับก็คืออ่านหนังสือแล้วก็ถึงเวลาวันสอบแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปสอบ
วันที่พี่ได้เจอสังคมได้เจอทุกอย่างที่เป็น society โอกาสต่างกันไหมครับพี่
มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับผมว่าในเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องของโอกาสอะมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราอะครับคือเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองถ้าเราไม่มีความพร้อมในด้านนี้เลยอะถึงโอกาสมันมาถึงมือเราเราก็ไม่สามารถทำได้อะครับ
พี่พีสุดยอดโคตรๆนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็โอ้ไม่รู้จะถามเลยคือมันรู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วอ่ะจะถามว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากคนอื่นแล้วอ่ะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างไหมครับ
อุปสรรคของผู้พิการทั่วไปผมก็จะเป็นเรื่องของ สภาพพื้นที่สาธารณะต่างๆโอกาสที่เราจะเข้าถึงอย่างระบบขนส่งระบบสาธารณะต่างๆค่อนข้างเป็นข้อจำกัดโดยเฉพาะผู้พิการที่แบบว่าต้องออกมาทำงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละคนก็พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองเพื่อจะสามารถเข้าไปใช้ชีวิตในสังคมได้ครับ
แล้วทีนี้ฮะการทำงานของเอกชนที่ผ่านมากับกทมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่
จุดประสงค์มันต่างกันนะครับสำหรับการทำงานกับกทมหรือว่าหน่วยงานภาครัฐนะครับจะเป็นเน้นในด้านของการสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ
อนาคตต่อไป เราวางไว้ยังไงบ้างครับพี่
อนาคตต่อไปผมก็อยากพัฒนาตัวเองนะครับให้มีศักยภาพมากขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับเพราะตอนนี้เข้ามาทำงานได้ก็ ร่วมประมาณ2เดือนกว่าๆครับก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่ยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกครับ
มีจุดเป้าหมายหรือคาดหวังไหมครับพี่
คาดหวังคือผมอยากเก่งในสายอาชีพของตัวเองครับให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ลดข้อผิดพลาดต่างๆแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้แล้วก็ทำงานให้ตรงตามเป้าหมายครับให้ทันกำหนดการนะครับเพราะว่าในงานที่ทำส่วนใหญ่ครับจะมีกำหนดการอยู่แล้วว่าต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลากี่เดือนในปีงบประมาณนั้นๆนะครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับกทมไหมครับ
ครับผมว่าในส่วนของกทมเองครับก็จะมีในเรื่องของการเปิดโอกาสนะครับซึ่งในการเปิดโอกาสให้ผู้พิการนะครับที่เข้ามาสอบเป็นข้าราชการนะครับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าผู้พิการส่วนใหญ่ครับจะมีปัญหาอยู่แล้วในการหาที่ทำงานหรือว่าสมัครงานต่างๆครับโดยเฉพาะผู้พิการที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายมากๆครับ อย่างการนั่งรถเข็นหรือว่าผู้พิการที่ตาบอดเนี่ยครับเวลาที่ไปทำงานส่วนใหญ่เขาก็จะถูกปฏิเสธนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายของเราอาจจะไม่พร้อมต่อหน่วยงานเขาแล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะปรับปรุงสถานที่เพื่อเราอะไรครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งก้าวที่กทม ทำให้คนพิการแต่ไม่ใช่แค่นี้
ไม่ใช่แค่นี้แน่นอนแล้วอย่างงี้เมื่อเราได้ให้โอกาสกับคนพิการไปแล้วเนี่ยกทมเราเองเนี่ยเรามีการส่งเสริมหรือมอบโอกาสอื่นๆอะไรให้กับพวกเขาอีกบ้างไหมครับ
โอ้เยอะ
เยอะ
นะครับ
เยอะ
คือ หลายเรื่องทีเดียวที่ไม่ใช่ว่าทำแค่เฉพาะเรื่องอาชีพ
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าเมืองมันจะน่าอยู่ได้เนี่ยทุกคนก็ออกมาใช้ชีวิตในเมืองได้
อืม
ทุกคนจะต้องเข้าถึงเรื่องราวต่างๆสิทธิต่างๆได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเรื่องอาชีพเรื่อง การเดินทาง
ครับ
เรื่องการศึกษา
อืม
นะครับก็จะต้องให้คนพิการเข้าถึงได้เอาโดยสรุปก็คือ
อืม
จะต้องเห็นผล
ครับ
คนพิการจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ในกรุงเทพมหานคร
อือฮึและนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะ ร่วมกันส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในสังคมของกรุงเทพมหานครเราครับ
สิ่งสำคัญนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับก็คือกำลังใจของตัวเองครับสิ่งแรกที่เราไม่ควรทำคือการดูถูกตัวเองครับเพราะว่าถึงคนอื่นจะดูถูกเราเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับไม่เท่ากับเราดูถูกตัวเองครับ
คุณผู้ชมฮะก็คือพูดง่ายๆฮะก็คือไม่จำเป็นว่าคุณจะเป็นเพศไหน ความเท่าเทียมกทมเปิดรับทุกคนนะเพื่อที่มาทำงานกทมขอแค่คุณเป็นคนดีแล้วก็ทำสังคมให้น่าอยู่ไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณพี่พีมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ
และเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อน EP หน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมฮะกรุงเทพจะเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันครับ สวัสดีครับ